เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง Golf Mini X2 นั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกม Pokemon Battle นั่นเองนะ หรือว่าภาษาไทยก็คือการต่อสู้ของโปเกมอนนั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมเปิดใหม่เลยนะ ที่มีระบบแปลภาษาเข้ามานั่นเองนะ แต่จะมีแค่ภาษาจีนนะเอ้ยไม่ใช่ จะมีแค่ภาษาอังกฤษนะครับผมโปรตุเกสแล้วก็มาลายูนะครับผม ประมาณนี้นะครับ มีถึง 6 ภาษานะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ โอเค สามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะ เข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหม กดเข้าลิงก์มาหน้านี้แล้วเนี่ยครับให้เรากดดาวน์โหลดที่ขวาบนนะครับผม กดดาวน์โหลดที่ขวาบนได้เลยนะครับแล้วจะขึ้นอย่างนี้มานะครับให้เรากดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับผม แล้วก็มาเจอกันในแอปแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็เข้ามาในแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เปิดมาถึงก็เจอเกมเลยนะครับ การต่อสู้ของโปเกมอนนะครับผม ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับผมให้เราทำการนะมาเปิด booster กันก่อนนะครับผม เพราะว่าการเปิด booster นี่สำคัญมากๆเลยนะครับ จะทำให้เกมนะครับไหลลื่นขึ้น เพราะว่าเกมจะอยู่ในเซิร์ฟต่างประเทศนั่นเองนะครับ เมื่อเราเปิด booster นะครับ ทางด้านโทรศัพท์เราก็จะเชื่อม VPN ของแอปพลิเคชันนะครับ จะทำให้เล่นเกมได้ไหลลื่นขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับการเล่นเกมนะครับ ก็ขอให้สนุกกับเกมนี้แล้วก็ไปเจอกันในเกมละกันนะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับผมนะก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนะครับ เราต้องลงชื่อเข้าใช้กันก่อนนะครับ โอเค เราสามารถลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ก็ได้นะครับ หรือว่าจะลงชื่อเข้าใช้ด้วย อีเมลก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาลงทะเบียนด้วยอีเมลแล้วกันนะครับผมพอกดเข้ามาแล้วเขาจะมีคำว่ากล่องจดหมายนั่นเองนะครับ ให้เราทำการ กรอกอีเมลไปได้เลยนะครับ อันนี้คือสอนแบบเร็วๆเลยนะโอเค เดี๋ยวขอกรอกอีเมลสักครู่หนึ่งครับ โอเค เราก็กดยืนยันรับรหัสได้เลยนะครับ แล้วก็รอทางด้านค่าย X7 Game นะครับส่งอีเมลนะครับเข้ามาในกล่องจดหมายของเรานะครับโอเค ตอนนี้ก็มาละแบบรวดเร็วทันใจ รหัสก็คือใส่ไปนะครับ6หลักนั่นเองนะครับ ใส่ของใครของมันเลยนะครับ ก็กดไปเลย กดเครื่องหมายมากกว่าเท่านี้ก็สามารถเล่นเกมได้แล้วนะครับ ล็อกอินง่ายๆเลยนะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับมีระบบแปลภาษาด้วยนั่นเองนะ มีระบบแปลภาษาถึง 6 ภาษาเลยนั่นเองนะครับ ให้เรากดมาตรงที่ตรงนี้นะครับ เห็นกลมๆตรงนี้นะ กลมๆตรงเลข7นี้นะครับเรากดมาเลยนะครับแล้วก็กดเข้ามาตรงที่สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมด้านขวามือนั่นเองนะ กดเข้าไปที่การแปลนะครับ กดเข้าไปที่แพทนะครับผม ข้างบนนะจะมีคำว่าเครื่องมือกับแพทนะครับ เรากดเข้าไปที่แพทเลย ปั๊บ จะมีคำว่าภาษาเกมเนี่ยครับ เราสามารถตั้งภาษาได้เลย 1 2 3 เอ้ย มีถึง 7 ภาษาเลยเหรอ อ๋อ 6 นะครับ มีจีนนะครับ อังกฤษ บาฮาซาเมริยูนะครับผม โปรตุเกส แล้วก็เวียดนามนะครับ แล้วก็จีนนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากได้ภาษาไหนสามารถกดไปที่ภาษานั้นได้เลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะ เกมจะทำการรีสตาร์ทให้นะครับผม สำหรับการแปลภาษาก็แปลไม่ได้ทั้งหมดนะครับผมก็แปลเฉพาะเนื้อเรื่องกับ ตัว เขาเรียกว่าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไอคอนของเกมเนี่ยครับ ก็จะแปลแค่นั้นนะครับผม ประมาณนี้ นี่จะแปลตรงคำไอคอนของเกมนะครับ ทางด้านโปสเตอร์เกมอะไรอย่างนี้ก็ยังเป็นภาษาจีนอยู่นั่นเองนะครับ เป็นเกมโปเกมอนแนวแบบว่า คล้ายๆเกมเห็ดเนี่ยครับผม เขาเรียกแนวอะไรไม่รู้นะผมจำไม่ได้นะ แบบว่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ ทางด้านโปเกมอนเราก็จะไปตีกับมอนเองเรื่อยๆเลยนะครับ อย่างนี้ได้โปเกมอนใหม่มา บิ๊กอะไรอ่ะ มันอ่านว่าอะไรนะ บิ๊กต้นกลัวนะครับ <laughs> โอเค Adventure นะ เราไปผจญภัยกันดีกว่า Challenge Boss เนี่ยครับ นี่สามารถจัดทีมได้ด้วย สามารถเอาโปเกมอนของเราเนี่ยไปลงด่านต่างๆได้นะครับ ก็คือคล้ายๆแนวเดินเบสผสมกับแนวผจญภัยนั่นเองนะ โอเค ก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ได้โปเกมอนมาเพิ่มนั่นเองนะ คือตัวหัวสับปะรด3หัวตรงนี้นะครับผมมีขาด้วยนะ ไม่เคยเห็นเลยนะสำหรับโปเกมอนตัวนี้นะครับผมแปลกใหม่จัดๆอ๋อนี่อ๋อตอนนี้ผมสามารถกดเองได้แล้วใช่ไหม เอ้าเขาให้ผมไปเล่นต่อเหมือนเดิม เอาดี โอเค มีการปลดล็อกตัวละครตรงนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ปลดล็อกตัวละครเขาเรียก challenge หรือเปล่า Challenge Boss Start Battle นะครับ ก็เป็นเกมประมาณนี้เลยนะครับ พื้นที่ก็ไม่เยอะมากนะครับผม พื้นที่ประมาณ1จิกนิดๆนะครับ สามารถเล่นได้เลยนะ สำหรับสเปคต่ำๆก็สามารถเล่นได้นะครับสำหรับเกมนี้นะ Backpack โอเค ผมอยากไปสุ่มตัวละครจัง ตอนนี้เขาเหมือนบังคับให้เราเล่น ผจญภัยอย่างเดียวเลยอ่ะ โอเค เรายังเวลน้อยอยู่นะครับ เราก็ต้องทำตามที่เขาสอนก่อนนะครับ มีธาตุด้วย ตรงนี้เหมือนผมจะได้แค่ธาตุน้ำมายังไงก็ไม่รู้ ธาตุน้ำ3ตัวพายุ1ตัวนั่นเองนะ น่าจะชนะธาตุไฟได้สบายๆ นะครับสำหรับเกมนี้ก็คือแบ่งเป็นธาตุด้วยนะ การชนะธาตุการชนะทางนั่นเองนะครับ อ๋อเวลาเขาตีบอสอยู่เราก็สามารถออกมาทำกิจกรรมของเราได้นั่นเอง เราก็ปล่อยให้เขาตีไปเลยประมาณนี้นะครับก็เหมือนเกมทั่วไปนั่นแหละ แต่เป็นทางด้านของโปเกมอนนะผมไม่เคยเห็นโปเกมอนทำแนวนี้มาก่อนเลย แปลกใหม่นะ หรืออาจจะไม่แปลกใหม่หรืออาจจะมีอยู่แล้วนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมไม่เคยเห็นนั่นเองนะ One Click Wall คืออะไรอ่ะ ไปกันต่อดีกว่า เมื่อไหร่จะได้สุ่มอ่ะ มันสุ่มตรงไหนกิล เทรนรีไวนี่สามารถเอาได้ เพชรก็น่าจะใช้สุ่มนั่นแหละครับ โอเค ตัวเกมค่อนข้างที่จะมีอาการหน่วงนิดนึงนะครับ เฮ้ยอย่าบอกนะแจก1,000 เพชรเลยเหรอ มีล็อกอิน8 วันด้วยนะครับตรงนี้ เหมือนจะได้ปิกาจูมา5 ดาวด้วยนะครับ ได้เป็นชิ้นส่วนหรือว่าได้ตัวเลยวะเนี่ย เหมือนจะได้เป็นชิ้นส่วน Quick Battle โอเคน่าจะได้เป็นชิ้นส่วนนี้ครับ ทรงนี้ อยากสุ่มตรงไหน ตรงนี้หรือเปล่าโอ้โหใช้ 2,000 เพชร โอ้โหใช้ 2,000 เพชรเลยว่ะขออ๋ออันนี้คือลูเกียนะครับผม ถ้าใครเล่นโปเกมอนอาจจะรู้นะ มีหัวใจด้วยเราไม่มีหัวใจสักอัน โอเคที่เราสุ่มได้ก็คือสุ่มได้อันเดียวนะเขาแจกตั๋วมาอันนึงนั่นเองนะครับลองสุ่มดูนะว่า อุ้ย5 ดาวเลยเหรอ Monkey Monster มันอ่านว่าอะไรนะ Monkey Monster โอเคได้มาเพิ่มตัวหนึ่งแล้วกัน ถือว่าได้5 ดาวมาเพิ่มนะ เพราะว่า5 ดาวนี้ค่อนข้างหายากเลยทีเดียว เป็นธาตุไฟด้วยนะครับ เอามันใส่ข้างหน้าไม่ได้เหรอหรือว่ามันฟิกไว้ ผมลองเอาออกหมดดิ ปั๊บ ปึ๊บอ๋อมันฟิกไว้เนี่ยครับผมว่าตัวไหนต้องอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้หรือเปล่า โอเค จะทำยังไงให้มันได้สักอุ้ยอ๋อนี่ไง ชิ้นส่วนนี้ครับสามารถแลกเป็นโปเกมอนได้นั่นเองนะได้มาแล้ว ปิกาจู5 ดาว ขอไปรับของนิดนึง VIP 0ตรงนี้นะครับ โอ้โห ถือว่าแจกเยอะอยู่นะ โอ้ได้บัตรมาด้วยนะครับ ขอดูทางด้านการรับของนิดนึง รับได้ปะ โอเค ชาริน นะลองดูฮะปิกาจูเรา เอา3ดาวออก โอเค ไปฮะ มี quest ด้วยนะครับ สามารถทำแล้วก็เก็บทางด้านของเพชรได้อะไรนะ ของเพชรได้เรื่อยๆเลยนะครับ โอเค อยากสุ่มจังเลย สุ่มไม่ได้นะ เมื่อกี้เหมือนผมจะได้ทางด้านของตั๋วมาไม่ใช่เหรอ ตั๋วใช้กับอันนี้แน่เลย โอเค โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ สามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับโปเกมอนนั่นเองนะ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า มีเกมยาวๆมาแน่สำหรับ x7 Game นะครับ
เป็นในเธอได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ยอมฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยว่าแค่ fuck you.